สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มา พา พี่น้องมางมหอยครับบักหอยอัน บักหอย บักหอยทรายเพิ่นว่าแต่อยู่บ้านผมเอิ้นว่าบักหอยอันนั้นเด้ บักหอยติ๊บหนวดบางคนก็เอิ้นว่าบักหอยเล็บม้าครับพี่น้อง หอยทรายครับหน่วยใหญ่ๆพี่น้องหน่วยใหญ่ๆครับ มาอยู่ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับมายามน้องทรายครับมายามคู่สร้างคู่สร้าง ซ่องหำสร้างเพิ่นพี่ใช่ล่ะพี่พี่น้องโอ้ยตัวใหญ่ๆครับ บักหอยทรายบักหอยเล็บม้าเพิ่นก็เอิ้น ตัวใหญ่ดีเลยพี่น้องเอ้ยคนมักหอยครับ มักหอยก็หาหอย มากับน้องนิ้วครับวันนี้มากับน้องนิ้ว มากับน้องนิ้วครับพุ่นนะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ บักหอยทรายเอามาเบิ่งใกล้ๆหน่อยนี่ พุ่นนะพี่นะ โอ้ย ใหญ่ๆครับหอยบิ๊กๆครับ หอยบิ๊กๆครับงมหอยเลยน้ำยังมันเศร้าครับวันนี้
พ่อเลยไป
บักหอยจูบวิตัวใหญ่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเจ้าเบิ่งตรงนี้ฝีมือนี่ดู โอ้ย พี่ ผลงานมื้อนี้นะครับโอ้ มาเล่น กุชินาราย พี่ปลา มาตึกแหมางมหอยครับมาเบิ่งหอยพี่น้อง หอยทรายหอยติ๊บหนวดพูดนะ โอ้ยไงบ่หอย เบิ่งเนี่ย ฮะ พูดนะตัวใหญ่ เบิ่ง รถ อันนี้รถ รถ เดินทางครับรถสำหรับเดินทางได้มั้ยนี่ไป พี่น้องไปหาเก็บผักก่อน ไป
พ่อหนูกินกล้วย
มา เอาพี่ ปืน
หากิน Channal
หากินเส้นแหนแล้วเนาะ ว่าว่าจะไปงมเอาไปจะไปเก็บผักกูดปลาบ่ได้แต่มันบ่ปง บ่ได้ครับผักกูดบ่ได้บ่ปงไป
ได้
ยูทูบเบอร์
หากินซะหน่อย
หากินซะแนว
โอ้หากินซะแนว
พ่อเอาหอยแครงหนีพ่อ เอาหอยแครงหนีพ่อ
เอาหอยใส่ เออเดี๋ยวไปจังหวัดเทศเดี๋ยวพอเทศเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ปลาดาดใหญ่
โอ้ปลาเทปลานวลจันทร์
ปลาหลวดจัน
ปลานวลจันทร์กับปลาสวายปลาบึกบ่ปลาสวาย เด้อ
พ่อที่หอยที่หอยอ่ะ
เออหอยต้น หอยต้นเทศกินก็มาแล้ว
พ่อแล้วนี่หอยทะเล
อย่าอย่าเพิ่งเท อย่าเพิ่งเท
พ่อปลาแข่งหนูไหน
ปลาแค่ไม่มี
อ่ะ
ตอนนี้ไม่มีปลาแค่เลย
ปลาแข่ง
อืม
หนูไหนมันหนีไปไหน
มีแต่ปลาแค่นี้ไม่มีปลาแค่ใหญ่ วันว่าเป็นน้ำโขงมันเท่า อือ
ปลาอีหยังอะไรปลาสวายบ่
ปลานวลจันทร์ปลาอันนั้น
หน่วยไทยมันจะบ่อยู่ไปอันนั้น
สวายบ่นี่สวายหรือปลาบึกสวาย สวาย ไปหามื้อนี้ครับ โอ้
โอ้ขอเทศแน่
ย เฮ้ยตอนนี้ประเทศตอนนี้ประเทศผลงานวันนี้
อย่า
พี่ ตั้งทีเดียวกับหอยจูบใหญ่เลยออมกัน
น้อยๆแนวไหนก่อเดียวบ้าง
หอยจูบออมหน่วยใหญ่ดีวะ
ปลาตัวนี้มันไม่เหมือนกันพ่อ
เออกันเอาไว้ไว้ตัวนี้มันล่างแล้วตัวนี้ล่างแล้วไปครับ ล่างแล้ว ตอนซ่อนหอยคนนี้ นี่ตัวหน่วย หยิบมึงเลยตัวนี้ไหมโอ้
ปลาตัวนี้ของหนู
พี่ หอยจูบด้วยนี่โอ้ยคุณนะ พญาหอยจูบ
ปลาหนูมันไม่ละลายด้วย
เออ
พ่อ พ่อช่วยกันบอก
ชนกันโอ้
พ่อพ่อ
ชนกัน
พ่อตึงพ่อตัวนี้มันไม่อย่าง
ชนกันติง เออตัวนี้ก็หอยกัน ติง
งับ
อ่อนซ่อนบอกหอยได้คุณนะ บอกหอยคือบอกหอยแข้งเลยนี่พวกนี้
มืด
คือบอกหอยแข้งคุณนะ โอ้ย ลวกแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดขึ้นจิ้มคือหอยแข้งคือบ่แซ่บบ่เนาะ
โอ๊ยพ่อ
ตัวนี้หอยเน่าบ่เอา
พ่อ พ่อขี้แตกพ่อหนู
ขี้แตก
ไปขี้แตก
ขี้แตก อันนี้เอามาเอามาต้มกันครับต้มแล้วก็จังสิไปผัดอ่ะเบิ่ง เออเบิ่งโอ้ มันอ่าคือหอยแข้งบ่ เอามาลวกก่อนครับนี่เบิ่งเดี๋ยวต้มอ่าเลยนี่คือหอยแข้งบ่โอ้ คุณอ่ะ โอ้ พอดีทำนี่พอแล้ว พอแล้วพอแล้วทำนี่พอแล้วใช้ได้แล้ว ลวกออกมาแล้วเดี๋ยวจะผัดเมดนี่ครับ ทำเครื่องผัดน้ำมันหอยก่อน เนี่ย
พ่อปวงมัน
เออเปิดมันเอาไว้ไว้ ทำเครื่องครับทำเครื่อง ทำเครื่องผัด ตากมาเลยครับนี่ผัด โอ้ย โอ้ยสุดยอดครับรสชาติเป็นยังไงซิม ซิมกับซิมตัวตัวมีหัวเนาะ
หอยทรายผัดพริกเผา เป็นไงครับ
บอกเลยว่าดึงหูกับพ่อออก
เป็นไงครัวใบชา
รู้จักสมซื้อคำลำลือเพิ่นกลัวใบชาซ่าเต็มอาญะพี่น้อง
ไม่ ไม่
<laughs> มีแต่ซ่า
ปลาลาด
อ่ะ
ก้อยปลาครับ
พี่
อู้ผมครับ
มีแต่ยูทูบเบอร์มานี่
ก็ปิ้งปลา
มีแต่ยูทูบเบอร์ครับ
ตำหมกตัวโอ้เบิ้งพี่น้อง
สุดยอด
แซ่บๆกินน้ำกันครับ จวด
ปิ้งปลาตำบักทั่วปิ้งปลาตำบักทั่ว ผัดบักหอย เดี๋ยว กินข้ามโตกันนะ
ลืมกดอัดเอาไหม
ปลาอันนี้ <laughs> ยูทูบเบอร์มือจะมักเล่นนะยูทูบเบอร์เลย
วันนี้
พี่
โอ้ยอย่าว่าเบิ้งแน่
มาครับต้มปลา
อืมอืม
ผัด
บริที่แตกหรอก อารัดพริก